ความขยันของพี่ไทยกำลังดังไกลในเกาหลี อันยอง นิ่มลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้อง ฟาร์มของเฮามีผู้บริหารหน้าตาดี อัธยาศัยดี การศึกษาดี สิตี๋แหน่แต่บ่ค่อยเต็มบาทนี่ล่ะ <laughs> ฤๅษีตาไฟเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นบ้านเฮาเพิ่นก็สิเอิ้นนายหัวใหญ่ๆ นั่นล่ะ นี่บ่แม่นครั้งแรกและก็บ่แม่นครั้งสุดท้าย ที่ฟาร์มของเฮาได้ออกรายการของเกาหลีพุ้นใด ฟาร์มของเฮาได้รับอนุญาต กกต. อสม. และ พรบ. โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะหือ ผู้เว้าก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เอาตรงๆ จากใจ ตั้งแต่มาเหยียบแผ่นดินเกาหลี ถ้าเจอนายจ้างดีๆ จั่งฤๅษีตาไฟกับครอบครัวลาว ชีวิตนี้บ่จำเป็นต้องมีผัวก็อยู่ได้พี่น้อง <laughs> บทสัมภาษณ์มื้อนี้เป็นภาษาเกาหลี แต่ซีอีโอขอทำหน้าที่เป็นล่าม แม่นหมู่เจ้าสิเต็มใจฟังบ่ฟังก็แล้วแต่ เจ้าก่อตั้งฟาร์มมาจากปีใด หยังเป็นแรงบันดาลใจ ฟาร์มมาแล้วจักปี เป็นหนี้มาแล้วจักล้าน นักข่าวเพิ่นก็ถามตะปูตะปู เอาแบบว่าจกไส้จกพุงกันเลยทีเดียว คำถามอื่นซีอีโอก็เฉยๆ แต่สำหรับคำถามนี้ข้อยอยากเล่า แม่นหมู่เจ้าสิบ่อยากฟังก็ซ่าง เทคนิคที่เฮ็ดให้เจ้าประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ลาวก็เล่าเรื่องการศึกษาทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน และจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้พี่น้อง ทุกอย่างที่ฉันเล่ามาบ่สำคัญ แต่นัมเบอร์วันต้องยกให้คนงานต่างชาติซุมนี้ ทุกคนคือนักรบที่อยู่ในสนาม ฉันก็แค่ลงสมอง แต่ทุกคนลงแฮง ฉันมีสมองอย่างเดียวบ่ได้ ถ้าฉันบ่มีตีนมีมือ คนไทยทำงานดีขยันบ่มีข้อแม้ ฉันสามารถเอิ้นเขาได้ตลอดเวลา เขาเป็นตีนเป็นมือ เป็นพลังขับเคลื่อน ความสำเร็จทั้งหมดนี้มาจากพวกเขา และที่สำคัญงานนี้คนเกาหลีเขาบ่ทำ สุดท้ายลาวก็ยังบ่ลืมที่สิฝากผ่านสื่อออกไป ฝากเฒ่าแก่เกาหลีทั้งหลาย ดูแลคนต่างชาติประดุจครอบครัว ปาด ขออนุญาตหอมหัวจักบาทแหน่เด้ออีพ่อเอ้ย <laughs>